รางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง เป็นโครงการที่มอบรางวัลให้กับหน่วยงานต่างๆ ของภาครัฐที่ปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ และมีความโปร่งใส ซึ่งนำพามาเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ โดยการประเมินในมิติต่างๆ ตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่ายงบประมาณ การจัดทำบัญชี และการตรวจสอบ เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนงานที่ดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้อง ครบถ้วน และหากมีความผิดพลาดก็มีการดำเนินสู่ขั้นตอนการละเมิดและแพ่ง เพราะการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะส่งเสริมให้หน่วยงานสามารถปฏิบัติงานในภารกิจหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งการมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านช่องทาง Facebook Page กรมบัญชีกลาง ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป